สบายดีพี่น้องมามามากินข้าวนำกันปิ้งไก่เด้อพี่น้องเด้อหิวข้าวนะ อันนี้ก็เป็นปิ้งเครื่องนอกเครื่องในตับหยังแหละสิยำ ป้อนออโต้พี่น้องนี่ หม่ำพี่น้องมา
สบายดีป้าลุง
สบายดีพี่น้องมาทุกคนทุกคนมากินข้าวมามา กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อมา ออโต้หิวข้าวมื้อนี้ หายซะเป็นอะไร เออป้อน น้ำตาซอยออโต้นะพี่น้อง ไข่ก็นำมาใส่หม้อ
กินด้วยคนหิวข้าว อ่ากำบักใหญ่ เกิน สิหักคอ
มันน่ะมันเยอะหนักเองมัน
เอาลูก
มันไม่ฮะ
อันนู้นอันนี้อันนี้อันนี้พี่น้อง
มันใส่เรื่อง
อย่ามันนะ
ใส่
หมูมากินหลายโพดไหน
อย่า
นั่นเนาะ อ่า เออเออ เอามาดิเอามาดิ กินเป็นปั้น
มาลงมากินข้าวมาอันนี้ กินข้าว
เจ้ากินเป็นปั้นลูก
อันนี้แม่เอาให้เนี่ย เอากินมัน เออบักหลายหิวข้าวลูกมะ
กินเป็นปั้น
แม่ฮักให้ลูก เป็นอะไรมือยังเจ็บอยู่บ่
เป็นจอสับถูกตัวหนักเรียนจับ เปิดแป๊บค่ะ มัน
วัด มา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  มา นี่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  นี่มา นี่นี่ นี่ นี่นี่เอานี่
นี่มันอยากได้ไข่
เอาดูนี่นี่นี่ นี่ อืม ตึ้ม
เอาพวก เพราะเอาตัวมันนะมันสุกเยอะ
ทำไม
เนื้อมันเนี่ย เอาเนื้อมันเนี่ย มันจะ
บอไม่ได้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 
ตับเอาลูกเอา
นี่ นี่ นี่ร้ายกว่า
ไปกินข้าวแล้วลูกไปกินข้าว
แล้วนี่จะจับ
เอาเล่นได้เลย
นี่นี่ใครนี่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 
นี่ไข่นี่ลูกนี่ไข่นี่
ลิ้นจะจับเอง ครับแล้วคำมันไงเนี่ย เออ
ถ้าคำน้อยกินกับคำน้อย
อืม
อืมหลายหิวข้าวลูก
อืมจะกินเอง คำน้อยให้มันเย็นจก
เอาลูกเอา
ให้มันจกคำน้อยน้องแม่ว่า อือ
มันพืชแล้ว
หิวข้าว น้ำกินลูกเอา เอามันกินข้าวก่อน
กินอ่ะ ใครยังไง
มาเด้อ
อันนี้ครับ อืมอืมอืมเออ ลงลงลง นี่ต่อ นี่ ว่าลมเย็นไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ออกเพื่อนไม่ได้ออกเพื่อนไม่ได้
อืมอืม
เอานะ
ออกเพื่อนไม่ได้ เอาผ้าบอกมาบอก ฮะ
ว่าประมาณนั้น คนที่คาดเรา
เออ สงสัยเสียบน้ำ
มันเสียบน้ำมาลูก
ไม่เชื่อ
เราเสียบน้ำเขาเสียบน้ำมันอะไร เออเขามาเขาตั้งด่านเนาะ นี่ด่านเลย อืม
จับมือลูก
เนาะ
นี่ นี่
เออตก นี่นี่เขามานี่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  นี่ ไม่เงี้ย อืม
มือบักบอลได้แต่ไปหาหมอเด้อเพิ่นว่า
อืม เปิดออกเปิดออก
ป่วยออกป่วยออก
ไม่ลงไม่ลง
บ่ต้อง แม่
อันนี้ละ
น้อยก็มีแม่หัว
เออ
มีแต่แอบแล้วออโต้เลยนะ
ได้แต่ใจเพื่อตัวเอง เอาไปก่อนเลย
ปิ้งไก่ ชื่อห้านแม่ทองรับพี่น้อง ปั้นมันบ่ได้มันลูกเจ็บมันบอก มือหักเลือดเลย เอา นั่นนี่ลูก น้อยๆเอาแต่ใจตัวเอง
อืม เขาไปน้ำยังก็เพื่อนเป็นดอกบอก ไม่เห็นเลย
ไปเล่นบุญ
อืม
บ่รู้ บุ ตัวแม่จะกินไง บ่คักมือตัวเองมันจีบเองงมเองเนาะ ตัวแม่จีบง่ายก็มีนะเขาก็กิน
เนาะ
ตักแล้วเขาในหนึ่งแท่นอ้นแล้วเขาอ้น
อืม
มาเขา
อืมดูลูก
ลูกมันซื้อเหรอ เป็นอยากเอามันลงมันไข่
บอกเจอที่บอก อะไร
หม่ำใช่ครับ
อืม
อืมยาลูกหัว แม่
มาดื้อเลยนะมาเลยมาดื้อเลย
โทรหาผับสาย
ฮะ อุ้ย
คอยยังบอกคอยมีเวียก
เออกระสัดบ้านลูกเราเข้านะแม่ครับจากอุ้ย อันนี้เลย ตอนใหญ่เลย
เขา
อืมเราก็ลูกอ่ะ
เอาเข่าเอาตับมาป้อนลูกไหม
เนาะ
อืม แซ่บ เอาน้ำกินน้ำยาเขา
โอเคเขาก็นี้ก็
อืม แค่
อันนี้ เนาะ เนาะ อันนี้ เดี๋ยวตักมัน นี่เลยเขา เนาะ เนาะ อันนี้ เนาะ อันนี้ ไหน แสบแสบตับ เนาะ
มือน่ะกินข้าวแล้วไปอาบน้ำไปล้างเด้อ ล้างแม่สิใส่ยา แม่บอกบ่ให้เจ้าเฮ็ดหยัง เครื่องแช่ในกระซ้ำนะแม่ก็บ่ได้ให้เจ้าซักแม่บอกนะ ของผูกของพังน่ะบ่ต้องบด บ่อยากให้มือเจ้าถึงน้ำเจ้าเข้าใจข่อยบ่ข่อยเว้านะ
เราบ่าวเรา
บัดยามบัดยามตอนเจ้าบ่เจ็บบ่หยังน่ะบ่ให้เจ้าเฮ็ดเจ้าก็บ่เฮ็ด ยามเจ้าเจ็บเจ้าเจ็บมือเจ้าแม่ห้ามบ่ให้เฮ็ดเจ้าก็เฮ็ด แม่ก็บ่เข้าใจเจ้าคือกันว่าเจ้าคิดอิหยังอยู่ เฮ็ดขี้มูกลูก
อันนี้อันนี้ มาดู เอาดูนะเอาไปนะ เอาดู ตัวเนี้ย
อิ่มละ
อิ่มก็ไปล้างมือ ล้างมือแล้วไปกินน้ำแล้วแม่สิทายา
โอ้มาลูกของมาเลย
มื้อหยัง
มาน้องโตผม
ล้าง ล้างออกล้างออก โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็สิลาไปก่อนพี่น้องเด้อพ้อคลิปหน้าพี่น้อง สบายดีพี่น้อง